เรียนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแบบบันทึกผล รายวิชากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ซึ่ง โดยหลักๆแล้วนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนั่นคือส่วนของการกรอกข้อมูลนะครับ ส่วนของปกครับ แล้วก็ส่วนของบันทึกเวลาเรียน บันทึกกิจกรรมครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนที่ส่วนของการกรอกข้อมูลครับ ในส่วนของการกรอกข้อมูลนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าท่านรับผิดชอบมากกว่า หนึ่ง กิจกรรมนะครับ สมมุติว่าท่านรับผิดชอบ สาม กิจกรรมครับ ท่านจะต้อง duplicate ไฟล์ template ตัวนี้นะครับ ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ หรือให้มันเป็น สาม ไฟล์นั่นเอง อันดับแรกครับ เดี๋ยวท่านจะต้องมาเลือกก่อนนะครับ การเลือกกิจกรรมเนี่ยนะครับ ท่านเลือกเพียงแค่ครั้งแรกที่เข้าใช้ระบบเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเข้ามาเลือกบ่อยๆ ครั้งนะครับ ก็คือทำเสร็จปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับสมมติว่าผมรับผิดชอบในชุมนุมถอดประสบการณ์จากสื่อครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ภาคเรียนที่นะครับมาดูที่ปกครับ ชุมนุมถอดประสบการณ์จากสื่อนะครับ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนทั้งหมด แปด คนนะครับ แล้วก็เวลาเรียนครับ เวลาเรียน เวลาเรียนท่านสามารถที่จะกรอกได้นะครับ พอมาที่เวลาเรียนนะครับมีนักเรียนทั้งหมด แปด คนนะครับ เป็นนักเรียนชั้นม สอง ม สาม ม สี่ นะครับ พฤษภาวันที่ สิบเก้า นะครับ ถ้ามาเรียนกรอกหนึ่งครับ ถ้าไม่มาเรียนกรอกศูนย์นะครับ ถ้าลากรอกรอครับ ถ้าป่วยกรอกปอครับ สุดท้ายแล้วระบบจะ รวมให้ท่านด้วยว่าท่านนักเรียนเนี่ยเข้าเรียนในชั่วโมงนี้ทั้งหมดกี่คนนะครับ แล้วก็บันทึกกิจกรรมลงไปครับ ชั่วโมงที่หนึ่งท่านได้ทำกิจกรรมอะไรลงไปบ้างนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จในแต่ละสัปดาห์นะครับ ท่านก็เข้ามาเช็คแบบนี้เรื่อยๆนะครับสำหรับการแนะนำนะครับ แบบบันทึกผลรายวิชากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งสอนมากกว่า หนึ่ง กิจกรรม จะต้อง duplicate ไฟล์ template ตัวนี้นะครับ มากกว่า หนึ่ง ครั้ง หรือเท่ากับจำนวนกิจกรรมที่ท่านรับผิดชอบนะครับ ยังไงถ้าสมมติว่าอาจารย์ท่านใดมีข้อสงสัยนะครับ สามารถที่จะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ตัวนี้นะครับ หรือสามารถที่จะไลน์เข้ามาที่ ไลน์ Application ส่วนตัวได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอ